สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่องครูโตโน่นะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นรูบิคนะครับ เราจะมาสอนเล่นรูบิคSexy Move นะครับ สูตร Sexy Move เริ่มแรกเลย นี่ฮะ เราก็จะมี3ลูก3รูบิค3ลูกนะครับ ว่าเราจะเล่นอันไหน เราจะเล่นตั้งแต่เร็วไปช้านะครับมา เราจะสอนเลยครับตอนแรกเอาสีไหนก็ได้นะครับ สีแดง สีเหลืองไว้ด้านบน สีเขียว สีขาวอะไรไว้ตรงไหนก็ได้นะฮะ ผมชอบสีน้ำเงิน ผมเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ปัดขวาขึ้น ปัด ซ้ายบน ปัดขวาลง ปัดซ้ายขวา เอ้ย ปัดขวา บน ปัดขึ้น ปัดซ้าย ปัดลง ปัดขวา ปัดขึ้น ปัดซ้าย ปัดลง ปัดขวา นะครับ นี่ฮะ ปัดขึ้น ปัดซ้าย ปัดลง ปัดขวา ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนมันเสร็จเป็นอย่างนี้ นี่ อันที่สอง ผิดอัน นี่ครับ นี่ ดูทุกคน นี่ อันนี้ Sexy Move นะครับ สูตรนี้ ไม่ค่อยได้ยากเท่าไหร่ครับ เป็นฝึกรุ่นใหม่นะครับ นี่ฮะ เป็นแบบว่ามือใหม่นะครับ นี่ฮะ
ความคล่องของนิ้ว
ขึ้น ชึบชึบ ชึบ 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 เอาไว้ฝึกความคล่องของนิ้วนะครับ นี่ฮะ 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 ทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เร็วครับ ถ้าเผื่อเสียงไม่ค่อยชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปเราจะให้พี่เรามาทำนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องให้ดูนะครับ เนี่ย เดี๋ยวขึ้นไว้ด้านบนนะฮะ นี่ฮะ
ฝากกดติดตามช่องนั้นด้วยนะครับ
พี่ นี่นะเขาดูนะ เอายัง หนึ่ง สอง สาม นะฮะ
นะครับถ้าเราเร็ว
ทำอีกครั้ง อีกหนึ่งครั้ง
ๆอีกมันติดๆนิดหน่อยติดๆนิดหน่อยนะครับ เพราะมันลื่นเกินไปครับ
อย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่เขาด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ด้านบนครับ ก็เราจะมาทบทวนนะครับ ขึ้น ขวา ปัดบนซ้าย ลงขวา ปัดขวาบนนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เร็วเองครับ เป็นโหมด Sexy
หมู
Move นะครับ Sexy Move ทำไปฝึกความคล่องนิ้วของมือนะครับ นี่ฮะ ฝึกความคล่องนิ้ว ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม